สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องของการใช้ True Wallet นะครับ ก็หลายคนสงสัยไหมครับว่าช่วงสถานการณ์โควิด -19 กันแบบนี้นะครับ ก็เล็งเห็นจะหาว่าคือจะหาเงินที่ไหนได้นะครับ แล้วก็ผมก็เริ่มกังวลเรื่องของเงินนะที่จะใช้นะ เลยต้องใช้ True Wallet นะครับ ช่วงนี้เหมาะกับสถานการณ์โควิด -19 กันเหลือเกินนะครับ การใช้ True Wallet เนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยลงต้องสมัครต้องโหลดแอปนะฮะบนมือถือของคุณแล้วก็นะฮะแล้วก็ลงทะเบียนตามรายการไปเลยนะฮะเพียงแค่ เราเนี่ยต้องมีบัตรประชาชนไว้เป็นสำคัญที่สุดเพื่อการยืนยันหลักฐาน หากใครที่มีบัตรประชาชนเนี่ยคือหมดอายุแล้วต้องไปทำบัตรใหม่รีบเลยนะฮะ แล้วก็ ทำยืนยันตัวตนเหมือนกลับมาเหมือนเดิมให้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้บัตรเก่าขึ้นมาแล้วเกิดว่าหมดอายุขึ้นมาแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็แย่เลยฮะอาจจะเกิดเสียเวลาหลายอย่างนะครับ ต้องเรียกว่าต้องใช้ ต้องทำบัตรใหม่ให้ได้นะฮะต้องเป็นสมาร์ทการ์ดนะฮะ แล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆๆๆนะครับจนกระทั่ง เติมได้เลยนะฮะณปัจจุบันนี้นะครับ True Wallet เนี่ยถ้าที่เซเว่นนะ สามารถเติมตั้งแต่ 10 บาทจนถึง 3,000 บาทได้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะสามารถเติมได้แล้ว แต่บางที่ฮะ อาจจะมีค่าธรรมเนียมบางอย่างไปตามบางนากันไปนะครับ ส่วนทางด้านวิธีการจ่ายครับ จะใช้แบบบาร์โค้ดก็ได้ หรือสแกน QR code ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนวิธีการจ่ายเนี่ยจะใช้จ่ายยังไงครับคือเติม True Wallet นะครับสมมุติผมเนี่ยพ่อนะไปเติมวันละให้ตั้งแต่วันละ สักประมาณ 150 บาท อันนี้ประมาณได้นะฮะ ก็บวกกับมือหนึ่งพอดีเป๊ะเลยนะฮะแล้วก็ พอเวลาจะจ่ายนะถ้าตามแบบตามแอปหรือตามร้านอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะมีบริการเขาจะมีสังเกตง่ายๆ ถ้ามี True Wallet สามารถจ่ายได้เลย ถ้าเป็นแบบจ่ายปลายทางก็จ่ายปลายทางทันที แต่ถ้าจ่ายทันทีอ่ะพอเวลาส่งเข้ามาของมันส่งถึงมา ไม่ต้องจ่ายซ้ำนะครับ ไม่ต้องจ่ายซ้ำเป็นซ้ำที่สองเพราะว่าสั่งแล้วจ่ายไปแล้วไม่ต้องจ่ายซ้ำในตอนส่งมาถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องจ่ายซ้ำอีกแล้วนะฮะเพราะว่า จ่ายซ้ำขึ้นมาเกิดเงินหมดขึ้นมาไม่รู้ยังไงนะฮะไม่ต้องจ่ายซ้ำนะฮะจ่ายแล้วจ่ายเลยนะฮะอันนี้จ่ายแล้วจ่ายเลยไปเลย เหมือนจ่ายไปอัตโนมัติเท่านั้นเองนะครับ ก็ ส่วนรายการและส่วนการโอนเนี่ยก็สามารถโอนได้นะครับแต่ สามารถทานได้ทั้งสองช่องทางทั้งผ่าน True Wallet แล้วก็ผ่านธนาคารที่สามารถ ได้รับเข้าร่วมใน True Wallet ได้ทันทีนะครับ ก็หลายคนสงสัยนะฮะว่าทำไมผมใช้บ่อยขนาดนั้นจึง นี่เพราะว่าคุณพ่อเก็บวันเติมวันละ150วันละ150วันละ150ประมาณ500อ่ะ ประมาณสักประมาณโอ้หลายวัน2 3 4วันนั่นแหละได้อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ลองไปใช้ดูนะฮะเพราะว่าช่วงแบบเนี้ย ควรต้องมีไว้แล้วในมือถือนะครับ ใครยังไม่มีก็โหลดไปเลยนะฮะโหลดไปเถอะนะครับจะได้ ใช้จ่ายง่ายๆง่ายๆนะครับโดยไม่ต้อง กังวลเรื่องของ การว่าจะมีธนบัตรหรือเหรียญบาทเนี่ยมีเรียกว่าของเชื้อโควิด -19 นะจะได้แบบใช้จ่ายอย่างง่ายๆสะดวกสบายกันแบบนี้นะครับผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะกาดก็ไม่ตกนะกาดแน่นอนกาดไม่ตกแน่นอนนะฮะต้อง มีแอลกอฮอล์ล้างมือมีอะไรเยอะแยะมากมายให้ ในการล้างในการที่ป้องกันตัวเองนะครับอย่าลืมใช้ True Wallet ด้วยนะครับ ลาไปก่อนของหนึ่ง chutcharin junthon ครับสวัสดีครับ